สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าเช้าครับวันนี้ตื่นขึ้นมาก็มีงานให้ทำเลยครับวันนี้ จะพาใบบุญออกไปอาบน้ำครับแต่ก็ต้องใช้คนสี่ห้าคนครับควบคุมเนาะควบคุม ควบคุมเอาไว้ เพราะว่าใบบุญเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ ดื้อมาก ดื้อที่สุดเลยครับดูครับต้องใช้ควานมาช่วยบังคับนะครับผม ไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับ ให้กินก่อนนี่แหละพาไปนู่น ดูครับออกมาได้ประมาณนี้เลยครับ ดูครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ดูสิ <laughs> ลุกลี้ลุกลนลุกลี้ลุกลน แม่ก็จะกินอย่างเดียว ใบบุญก็จะวิ่งอย่างเดียวดูสิพี่น้อง เนี่ยคือภาพความน่ารักของเด็กหญิงใบบุญครับตื่นเช้ามาก็ เป็นประมาณนี้ครับ หาเพื่อนเล่นหาเพื่อนเล่น ดูดู ดูสิดูสิ หาข้าวของที่จะเล่นด้วย เดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำนะครับต้องใช้ควานช่วยควบคุมนะครับผมช่วยควบคุม เพราะว่า เวลาพาออกไปสู่อ่างน้ำเนี่ยใบบุญจะไม่ฟังใครนะครับผม จะไม่ค่อยฟังใครแล้วก็ เร็วมาก ต้องใช้ควานควบคุมถึงสองท่านนะครับตอนนี้ <laughs> มีควานเรียกทีละสองเลยครับ เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้ด้วยหนึ่งท่านนะครับผม แล้วก็อยู่ทางนู้นให้พี่โชคมาช่วยคุมอีกวันนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำนะครับ <laughs> นะครับ ได้เชือกอันหนึ่ง คือประมาณนี้ครับถ้าออกมาแล้วเราจะมีงานให้ทำทันทีครับพวกเราทีมงานที่นี่ถ้าใบบุญออกมาจะมีงานทำทันทีเลย ไปมวยไปพาไปนู่นเลย ดูครับ <laughs> พี่โชคบอกว่าจะทำยังไงดีเลยทีเนี้ย ออกมาเลยครับดูครับ พี่ขาหลังโอ้ยโอ้ยสะดุดล้มโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่คือถ้าออกมาจะอยู่ประมาณนี้ครับถ้ามีคนเยอะจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับ นี่เราจะพาไปอาบน้ำนะครับ ดูครับช้างตัวเดียวพาไปอาบน้ำใช้ควานสามคนครับ ใช้ควานสามตำแหน่งเลยไปช่วยไปอาบน้ำนะครับ แปลงที่นู่นมี เอาไปถูแปลงครับจะเอาไปถูแปลง ไป ไป นะครับไปแล้วครับควานก็จะพาช้างไปอาบน้ำ ใบบุญก็ไม่ยอมไปครับ นี่คือเรามีการควบคุมไปอาบน้ำนะครับใช้ควานทีละสามคนช้างตัวเล็กนิดเดียว ใช้ควานสามเลยครับวันนี้ควานสาม โอ้ทอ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยหักหักหัก นะครับคือเวลาออกมาเนี่ยเขาจะไม่เหมือนเชือกอื่นครับใบบุญดูครับ จะจะหาเรื่องเล่นจะหาเรื่องแบบ แบบรุนแรงครับรุนแรงดูครับดูเวลาวิ่งไปแล้ว นี่ครับดูครับ คือคือจะไม่อยู่นิ่งนะครับถ้าออกจากบ้านเนี่ยคือ ต้องควบคุมลำบากครับต้องควบคุมลำบากมากเพราะว่าใบบุญเนี่ยเป็นช้างที่ออกมาแล้วจะไม่เหมือนเชือกอื่นครับนะพี่น้อง อาการจะรุนแรงมากเก็บอาการไม่อยู่เลยครับพี่น้องเก็บอาการไม่อยู่ คือเป็นเด็กที่แก่นแก้วมากครับแก่นแก้วมากเราต้องควบคุมกันอย่างหนักนะครับ ควบคุมกันอย่างแบบ ต้องระมัดระวังกันอย่างหนักนะครับเพราะว่าใบบุญเนี่ย เป็นช้างที่ค่อนข้างจะจะซนนะครับจะซน จะซนมาก นะครับเราจะพาทั้งเจ๊เหมยทั้งใบบุญไปอาบน้ำนะครับวันนี้แต่ว่า ที่สำคัญไปอาบน้ำต้องใช้ควานเยอะสามควบคุมดักทางเอาไว้ครับเพราะว่าตอนนี้เรามีพื้นที่จำกัดเนาะถ้าเราไปปล่อยให้เดินวิ่งเหมือนแต่ก่อนไม่ได้เพราะว่าจะทำให้ไปทำร้ายยางเขานะครับผม ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ ต้องใช้ควานทั้งสี่สี่ท่านนะครับผม รวมทั้งผมด้วย <laughs> ต้องมาช่วยกันคุมตรงที่จะอาบน้ำเนี่ยใช้เวลาต้องใช้เวลาแบบนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช้เวลาเนี่ยไม่ได้ครับต้องมีการควบคุมเป็นอย่างหนัก <laughs> ดูครับ คือใบบุญเป็นช้างที่ไม่เหมือนดูครับไปปีนเลยครับไปได้ปีนเลยครับไปยังไม่ถึงนะครับนี่ยังไม่ถึงทางน้ำนะดูครับไปถึงปีนเลยจะปีนก่อนเลย แม่มวยก็ต้องลงแรงเลยวันนี้ นะครับสั่งให้แม่แม่มวยมือด้วย นะครับผม ก็อยู่ค่อนข้างค่อนข้างจะรุนแรงนะครับค่อนข้างจะรุนแรง ดูครับดูครับ <laughs> พอมาถึงถังน้ำยังไม่เท่าไหร่นะครับยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับยังไม่ทำอะไรเลยเพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาถึง ยังไม่มีการสตงสตาร์ทอะไรเลยนะครับ ใบบุญก็อาการอย่างอย่างที่เห็นครับ เก็บอาการไม่อยู่นะครับเก็บอาการไม่อยู่ ดูครับมันเก็บอาการไม่อยู่ครับตอนนี้คือมันเก็บอาการไม่อยู่แล้วตอนนี้ คือมันเก็บอาการไว้ไม่ได้ครับใบบุญ มันหนักครับผมมันหนัก มันหนักแล้วตอนนี้ ต้องช่วยกันควบคุมเอาไว้ครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่ควานควบคุมเยอะนี่ไม่อยู่นะครับเพราะว่าใบบุญเป็นช้างที่ซนมาก เดี๋ยวจะวิ่งเตลิดไปใส่สวนยางครับต้องใช้ควานมาประมาณสามสี่ท่านนะครับมาช่วยดักทางเอาไว้ ดูครับลุกลี้ลุกลนนะครับ ดูครับ เนี่ยถ้าเราไม่ ไม่อ่า ควบคุมเอาไว้เนี่ยกลัวจะไปทำลายยางพาราครับเพราะว่าตอนนี้ควบคุมพื้นที่ของเราอยู่ในพื้นที่ควบคุมนะครับพื้นที่อ่าจำกัดนะครับผม เราต้องสร้างความระมัดระวังเพื่อไม่สร้างความเสียหายให้คนอื่นเขานะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะโอ้ย มันเป็นยังไงอาการเนี่ยมันอยู่นิ่งไม่ได้เลยอาการเนี่ย ดูที่มันเป็นอาการที่อยู่นิ่งไม่ได้เลยนะครับ นะครับเป็นอาการที่ ที่อยู่นิ่งไม่ได้ครับอยู่นิ่งไม่ได้ มันลุกลี้ลุกลนเลยครับเด็กคนนี้ ดูครับ ดูครับ แม่เหมยก็ดีใจได้อาบน้ำ แต่ใบบุญจะดีใจด้วยไหมแค่นั้นแหละเพราะใบบุญเนี่ยสนุกเลยครับไม่ใช่ดีใจสนุกเลยดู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  นะครับเขาเรียกว่าอาการของเด็กซนครับผมจะไม่ฟังใครเท่าไหร่ควานมวยเอาแปรงถูเลยป่ะควานมวย มีแปรงไหม เอาแปรงขัดขัดหน่อยให้ที่ก๊อฟขัดก็ได้เดี๋ยวเธอคอยสาดให้เขา ต้องให้ควานก็ขัดนะครับแล้วก็ให้ควานมวยสาดน้ำแล้วก็พี่โชคควบคุมนะครับผม ต้องขัดตัวหน่อยเดียวจะได้หรือเปล่าพี่น้อง <laughs> ดู ดูครับเวลาจะผัดขัดแปลงแต่ละที การถูแปลงให้ครับเด็ก คนเชือกเดียวดูแลกันสามเชือกดูแลกันสามคนเลยครับผมมันหนักครับอาการมันหนักเหลือเกินมันต้องดูแลกันเยอะครับอาการนี้มันเก็บไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่แน่นอนครับถ้าแบบนี้ นะครับมันเป็นอาการที่แบบ <laughs> ต้องควบคุมกันเยอะครับเด็กคนนี้ไม่เหมือนเด็กคนอื่นนะครับเด็กคนนี้เนี่ยถ้าได้ออกมาข้างนอกเนี่ยจะมีอาการที่เกรี้ยวกราด แบบเป็นทอมนะครับเป็นสาวเหมือนสไตล์สไตล์สาวทอมนะครับผม พี่น้องคงจะเห็นช้างเล็กมาหลายเชือกครับแต่คงจะไม่เคยเห็นแบบใบบุญนะครับ ใบบุญเนี่ยจะไม่นิ่งดูครับจะแบบ อยู่นิ่งไม่ได้จริงๆครับพี่น้องดูสิตาขาวจั๊วเลยครับ เป็นช้างที่แบบ เขาเรียกว่าสไตล์ไม่ยอมนะครับไม่ยอมใครง่ายๆ จะเอาให้ถึงที่สุดของที่สุดครับดูครับ ดูครับ นั่งเลยตอนนี้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลุกตีลังกาไปแล้ว นอนไปแล้วนอนไปแล้วเอาฝันก็ต้องดึงเอาไว้ก่อนเดี๋ยวดึงเอาไว้ก่อน มันเก็บอาการไม่อยู่ครับงานนี้ถอยมือถอย เนี่ยครับผมมันเก็บอาการไม่อยู่แล้วงานเนี้ย ไม่เหมือนก็จะไปอย่างเดียวเขาจะไปกินอย่างเดียวไม่ใช่อะไรครับ จะไปกินอย่างเดียวเวลานี้ไม่ได้สนใจอะไรครับจะไปกินอย่างเดียว เนี่ยครับ นะครับเป็นอาการของช้างที่ซนมากดูดูใบบุญดูขนาดถูยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเพิ่งถูได้นิดเดียวเอาแล้ว คือไม่ยอมครับไม่ยอมนิ่งไม่ยอมให้ถูง่ายๆไม่ยอมให้ขับตัวให้ง่ายๆครับ ค่อนข้างเป็นเด็กที่จะดันมากจะดื้อมากๆเลยนะครับเด็กเด็กคนนี้ดื้อมากนะครับผมดื้อมากๆผมว่าบรรดาช้างเล็กเนี่ยผมว่าใบบุญเนี่ยน่าจะติดน่าจะติดเทรนนะครับเรื่องเรื่องความดื้อครับอยู่ในเทรนที่ดื้อมากๆแล้วก็เป็นช้างเด็กที่ นะครับเป็นช้างเด็กที่ไม่ฟังใครครับไม่ฟังใครดูเขาจะปีนอย่างเดียวจะปีนอย่างเดียวจะเล่นอย่างเดียวขนาดถูนะครับควายก็ก็ถูให้ ก็มาอยู่นิ่งให้สักสองนาทีก็ไม่ได้ครับผมขอแค่สองนาทีเอง ไม่ได้เลยครับไม่ได้ ตอนหมวยดักทางนู้นไปแล้ว นะครับต้องคัดกันนะครับเนี่ยมือนิ่งเอา นะครับบอกให้นิ่งก่อน อยู่ลุกลี้ลุกลนประมาณนี้ครับ <laughs> ไม่ฟังไม่ฟังอะไรใครกันเลยนะ พี่น้องดูใบบุญเนี่ย ไม่ฟังบ้านฟังเมืองอะไรเขาเลยคนอื่นก็ทำอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเขาจะเล่นอย่างเดียว อังโก้ฮานุทุนั่ง นั่งดิ คือไม่เคยได้ขัดตัวเนาะนานๆได้ขัดทีนึงเพราะว่าพื้นที่จำกัดก็จะออกมาต้องใช้ควานคุมมันเยอะมากกว่าควานจะช่วยกันบ้างครับจะบ้าง ถึงจะได้ออกมาควบคุมได้ เขามาทำอะไรกันตั้งสามควานสี่ควานวันนี้ใบบุญว่าเอ๊ะทำไมมากันเยอะจัง ทำไมมามากันเยอะจังวันนี้ผิดปกติใบบุญบอกทำไมมาคุมหนูเยอะจังสามสี่ควานเลยใบบุญบอก อย่างนี้หนูก็ตกใจเย่สิ เดี๋ยวยิงใบบุญของเรานะครับ อยู่ประมาณนี้ครับจะไม่ค่อยฟังชาวบ้านชาวช่องเขาสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมนะครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น คลิปน่ารักน่ารักครับซึ่งหนึ่งเชือกดูแลกันสามควานนะครับวันนี้ <laughs> ควบคุมใบบุญเทือสามครับทำไมต้องมาควบคุมเทือสามอย่าลืมกดติดตามช่องของเราครับเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆครับร่ำร่ำรวยเงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ช่วงนี้ก็ ขอความกรุณาจากแม่ เอฟ ซี หลายท่านด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ช่องของเราไม่ขยับเลยครับไม่ขยับเลยเนาะ ก็ขอความเมตตาสักนิดนึงนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับผมฝากกดติดตามบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับผมตอนนี้ยอดไม่ขยับเลยนะครับต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านครับสวัสดีครับ